ตอนนี้เราอยู่ที่สยามพารากอนมางาน YouTube Fan Fest นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรเหมือนกัน เราจะรอรอดูไปเรื่อยๆนะฮะว่าจะถ่ายอะไร ตอนนี้เรามาก่อนเวลาประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงครึ่งก็รองานเปิดแล้วค่อยขึ้นไปนะฮะ เดินดูเลยนั้นยังไม่ได้กินข้าว ผมฉีบลูกใหญ่ฮะ แนะนำให้ซื้อ ร้านครอบครัวผมเองซื้อซะ จะได้อุดหนุนกันนะจ๊ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือคุยกับใครก็ได้สักคนนะอะยูทูบเบอร์ขอให้ได้เจอก็พอนะฮะ ผมเอาไม้เซลฟี่มา แต่ว่าโดนเขายึดไปนะฮะเขาไม่เอาเข้านะครับ นี่ก็ถึงแล้วงาน Fan Fest เห็นไหม YouTube จริงงานก็ไม่ได้ใหญ่มากครับ ประมาณนี้นะ เราแค่เหลือแค่รอ creator มาแค่นั้นเอง
วันนี้เหมือนกันมันเล็กมาก
สวัสดีครับ
อ้าววิดีโออ่า
เป็นไงพี่
ครับครับก็สบายดีครับ
งาน
อ๋อยังไม่ยังไม่เข้าไปดูเลยกำลังรอทีมงานอยู่นะเดี๋ยวเราเข้าไปทีเดียว
นี่อยู่ข้างนอก อ๋อรอทีมงาน อ๋อครับพี่
ครับ
เจอแค่นี้แหละครับ ไปไปมามารู้สึกอยากจะหายูทูบเบอร์นะฮะ ก็พยายามหายูทูบเบอร์อยู่นะครับ ก็ได้ประมาณ สองสาม คนแล้วเจากตอนแรกฮะ ตอนนี้นี่แบบคนนี่ชุกชุมไปหมดแบบเสียงดังด้วยฮะ ที่นั่งนี่แทบจะแบบเต็มแล้วเนี่ย จะมาถึงตรงนี้แล้ว อีกนิดเดียว นะฮะ แต่ว่าก็คือคักดีครับงานไปได้ครับได้ยูทูบเบอร์ก็ทยอยทยอยมาฮะ เริ่มมากันเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว
เราต้องให้เขามาเอ้ยเขามาเล่าให้ฟังแล้วน้องอยาก
พี่บอลครับ
ครับ นี่วิดีโออ่ะอ้าวว่าไง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บล็อกอ่านข่าวนะครับ
ก็ไปเอา
อี พีที่
อีพีเท่าไหร่ละ
อี พี ที่
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
หนึ่งร้อยสิบเอ็ด
อี พี ล่าสุด
ดีดีมาก ติดตามดีมาก
พี่ ดูพี่ทุกวันเลยเก่ง
ดีมาก อย่าลืมซื้อเสื้อ BossKerati ด้วย
พี่ขายของ นี่
<laughs>
บอสเสื้อ
ทำอะไรกันสนุกวะทำอะไรกันที่คุณชอบทำนะครับลายนี้ซื้อได้
อ๋อเจอกัน
แล้วเจอกัน
นี่ครับ
คะอ๋อ
ได้ข่าวว่าเป็นคู่จิ้นกับพี่บอสจริงไหมฮะ
ไม่จริงค่ะไม่ ดูหน้าดิพี่ไม่เอา
อ๋อไม่เอา
ไม่เอา
อ๋อทำไมฮะ แม่
หาได้ดีกว่านี้
อ๋อ อยากจะบอกว่าอยากจะถ่ายพวกพี่แป้งมาให้นะฮะ แต่ว่าคนมันเยอะเกินไปนะฮะ เข้าไปไม่ได้เลยแม่งติดกระเด็นออกมาเลยเนี่ยแม่ง อารมณ์เสีย เดี๋ยวไปหายูทูบเบอร์ต่อ review man ครับ
ครับผม
รู้สึกยังไงกับเม้นแรกครับ
<laughs> ชอบครับชอบจริงๆเม้นแรกเนี่ยเป็นการมาบอกว่าเรามาดูคลิปคุณแล้วนะอ่าก็โอเคครับโอเคแต่ว่าเม้นอย่างอื่นเพิ่มเติมบ้างก็ได้
ชอบ อ๋อ บอกทางนึง อ๋อ แบตจะหมด
<laughs> โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
มา วิดีโอเหรอ เฮ้โย
ใช่ อ่ะ
เปิดช่องอยู่เหรอ ช่องยูทูบชื่ออะไร
ใช่ครับ ชื่อกายชลสิทธิ์ครับพี่
จงกด subscribe ช่องการจุลศิษย์ด้วยนะครับ ใครยังไม่กดไลค์อย่าลืมกดไลค์ไปด้วย ช่องช่องไม่ได้ต้องกดไลค์กันเยอะๆ
เฮ้ย
เข้าไปดูคลิปกันเยอะๆ เข้าใจไหม
อ่า
ไปแล้ว
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เจอกันเจอกัน
ขอบคุณครับ